สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะเด็กๆหยิบหนังสือบูรณาการขึ้นมาเลยนะคะ แล้ว เปิดไปหน้าที่57นะคะให้นักเรียนนับพยัญชนะในแต่ละคำนะคะแล้วเติมตัวเลขลงไป ตามช่องว่างนี้นะคะ ครอบครัว เรามาดูนะคะว่า พยัญชนะ ครอบครัวนี้มีกี่ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6 7มี7คำใช่ไหมคะเด็กๆก็ เขียนลงไปเลย เขียนเลข7ลงไปเลย ต่อไปนะคะวันขึ้นปีใหม่ เรามานับกันนะคะว่า จะมีกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7มี7ตัวเหมือนกันเราก็เขียนเลข7ลงไปนะคะ ของขวัญนะคะ เรามานับของขวัญ1 2 3 4 5 6นะคะก็เขียนเลข6ลงไป ตักบาตร เรามานับพยัญชนะไทยนะคะว่ามีกี่ตัว1 2 3 4 5มี5ตัวเราก็เขียนเลข5ลงไปเลย นะคะ แบบนี้นะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆหยิบวิชาคณิตศาสตร์ แล้วเปิดไปหน้าที่23นะคะ เรามาเรียนรู้เลข18นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพเลข18นะคะแล้วมาเขียนตามรอยปะ เลข18ตรงนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจิ๊บก็สวัสดีค่ะ